ครับใน <coughs> วาระนะครับของการเกษียณนะครับของท่านผู้อำนวยการนวลนุชใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่านะครับในเรื่องของ ด้านสาธารณสุข เพราะว่าโดย การดำเนินการนะครับกิจกรรมที่ท่านมานะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่อยู่หินตั้งนะครับ แล้วก็จนมาอยู่ที่ เมืองแดนะครับ ถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับในหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นภาวะวิกฤตนะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาโควิดเนี่ยนะครับหมอนวลเนี่ยก็สามารถได้ทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตลอดจนอสมนะครับในเขตพื้นที่ ที่ท่านดูแลนะครับในโซนของบ้านเมืองแดเนี่ยก็นำพานะครับในการแก้ไขปัญหาจนกระทั่งลุล่วงไปด้วยดีและอีกอันหนึ่งนะครับในช่วงวิกฤตที่ มีการขอเวนคืนนะครับขอเวนคืนเนื่องจากว่าอาคารสำนักงานเก่านะครับได้อยู่ในเขต ที่จะต้องมีการ รื้อถอนเพื่อดำเนินการการก่อสร้างมอเตอร์เวย์นะครับในช่วงนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าตัวคุณหมอนวลนะครับค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลอยู่พอสมควร เพราะว่าพรบเวนคืนเกิดขึ้นเนี่ยครับการจะดำเนินการจะมีหลังคาใหม่หรือไม่หรือว่าจะต้องเมื่อมีแล้วเนี่ยในระหว่างช่วงนี้การก่อสร้างนะครับก็ผมได้ได้ได้รับการประสานงานจากคุณหมอนะครับจนกระทั่งว่าในช่วงนั้นนะครับได้ไป อยู่ที่บริเวณวัดนะครับใช้ใช้ใช้สถานที่ที่วัดบันแดนะครับเป็นที่พื้นที่ในการใช้บริการเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการการก่อสร้างแล้วเสร็จพอก่อสร้างแล้วเสร็จปุ๊บหลายๆสิ่งนะครับเมื่อได้ได้ได้บ้านหลังใหม่แต่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆมันก็ต้องมีอีกนะฮะหมอนวลก็ค่อนข้างค่อนข้างห่วงอีกว่าจะทำยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับหลังจากที่ได้ดำเนินการนะครับมีบ้านหลังใหม่เนี่ยก็วันนี้จะเห็นนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์คุรุภัณฑ์ตลอดจนสถานที่นะครับก็ค่อนข้างจะร่มรื่นแล้วก็อยู่กันนะครับสามารถต้อนรับกับพี่น้องประชาชนในการบริการได้เป็นอย่างดีอันนี้ครับคือสิ่งที่ พวกเราประจักษ์นะครับถึงความการทำงานของคุณหมอมาโดยตลอดและก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการร่วมกันนะครับที่ถือได้ว่าเป็นคุณหมอเพราะว่าตัวท่านเองวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ตำบลเสมาฉะนั้นเนี่ยอยู่ในการอยู่ที่หินตั้งเนี่ยมันก็การที่ออกให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับจากหินตั้งมาเพื่อนแอก็แค่กิโลกว่าๆเท่านั้นฉะนั้นฉะนั้นนะครับเมื่อเมื่อวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับว่าวันนี้บรรยากาศเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนนะครับท่านผู้มีเกียรติตลอดจนอสมเนี่ยได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิตกับท่านอย่าง มากมายนะครับแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าทุกคนคงมีความประทับใจนะครับในช่วงเวลาที่ท่านได้ดำเนินหน้าที่นะครับในฐานะผู้อำนวยการรพสตเมืองแอนะครับก็หวังใจว่านะครับในวาระที่ท่านเกษียณไปเนี่ยท่านก็คงจะเป็นเสาหลักเสาหนึ่งนะครับที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาบอกเล่านะครับมาช่วยนะครับกับน้องๆนะครับตลอดจน ความเป็นวิญญาณของนักสาธารณสุขก็คงจะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเพราะว่าตัวท่านเองก็เป็นคนเสมานะครับก็คงจะต้องร่วมกันในการที่จะ ดูแลเมืองเสมาและร่วมพัฒนาตำบลเสมาในอนาคตต่อไปขอท่านมีความสุขความสดชื่นนะครับความสมหวังและสุขภาพแข็งแรงครับ
มีความสุขมากๆเลยค่ะ